เรามาเริ่มกันที่การแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนนะคะ รายการที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในประเทศค่ะ ปรากฏว่าไตตัส ลิปคอสกายนะคะ ชาวเคนยาก็ทุบสถิติงานวิ่งในรายการนี้ได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ยังทำเวลาเร็วที่สุดในอาเซียนด้วยค่ะ ส่วนสัญชัยนามเขตคว้าแชมป์คนไทยสมัยที่สี่นะคะ พร้อมกับครองถ้วยพระราชทานค่ะ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน Presented by เครื่องดื่มตราช้างเป็นปีที่เจ็ดนะคะ รายการนี้ชิงเงินรางวัลสูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ รวมกว่า หก ล้านบาท โดยมีนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย รวมทั้งผู้บริหารทั้งรัฐบาลเอกชนด้วยนะคะ เป็นตัวแทนสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็นักวิ่งเข้าร่วมกันคับคั่งเลยนะคะ ที่ช้าง International Circuit ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยที่สนามฟุตบอลช้างอารีนาค่ะ ถือว่าเป็นการแข่งขันรูปแบบ Night Run เป็นปีที่สามนะคะ ภายใต้แนวคิดสวรรค์ของนักวิ่ง ที่สุดของงานวิ่งมาตรฐานโลกฝีมือคนไทยนะคะ รับรองโดยสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ รายการนี้มีนักวิ่งจาก สี่สิบหก ชาติกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะ รวมถึงนักวิ่ง elite อีก หนึ่งพันหกสิบสาม คน เข้าร่วมประชันทั้งหมด สี่ ระยะทางด้วยกันค่ะ ได้แก่มาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร มีฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร แล้วก็ fun run สี่จุดห้าห้าสี่ กิโลเมตรนะคะ ผลการแข่งขันประเภทมาราธอนชายค่ะ ปรากฏว่าไตตัส คิปกอสกายนะคะ นักวิ่ง elite ชาวเคนยาทำเวลาดีที่สุดค่ะ สองชั่วโมง แปด นาที ห้าสิบเจ็ด วินาที ทำลายสถิติของรายการนี้นะคะ แล้วก็ยังทำลายสถิติในกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีชายด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังทำลายสถิติวิ่งเร็วที่สุดในเมืองไทย แล้วก็เร็วที่สุดของอีเวนต์มาราธอนในอาเซียนด้วยนะคะ ก็รับโบนัสไปรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ส่วนแชมป์ overall หญิงนะคะ เป็นอีกหนึ่งป่อนเหล็กชาวเคนยาก็คือแอกเนสไคโนนะคะ ทำเวลาได้ สอง ชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที แปด วินาที ก็ทำลายสถิติบุรีรัมย์มาราธอนเช่นกันนะคะ แล้วก็ทำลายในกลุ่มอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีด้วยค่ะ ส่วนผลงานของคนไทยค่ะ สัญชัยนามเขตนะคะ เจ้าของเหรียญเงินซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ฟิลิปปินส์ ทำเวลาได้ สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที คว้าแชมป์ชายนะคะ ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีนะคะ เป็นสมัยที่สี่ แล้วก็คว้าเงินรางวัลไป ห้าหมื่น บาทค่ะ เช่นเดียวกับฝ่ายหญิงนะคะ ก็คือลินดาอินทชิต ได้แชมป์อีกสมัยนะคะ ทำเวลาได้ สอง ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีค่ะ สัญชัยนามเขตนะคะก็เปิดเผยค่ะว่าปีนี้ประสบความสำเร็จนะคะทำได้ตามเป้าแล้วก็พอใจกับสถิติเพราะว่าดีกว่าปีที่แล้วนะคะด้วยบรรยากาศด้วยสภาพอากาศก็ทำให้ทำสถิติได้ดีขึ้นนะคะส่วนแมตช์ทีมชาติก็เดี๋ยวจะเตรียมแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชากลางปีนะคะซึ่งสถิติตอนนี้นะคะถือว่าดีที่สุดค่ะทำได้ สองชั่วโมงยี่สิบสอง นาทีก็มีลุ้นที่จะคว้าเหรียญทองมาราธอนในกีฬาซีเกมด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของสัญชัยนามเขตกันค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเอ่อเจ้าบ้านนะครับที่ที่จัดงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะครับก็สองชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในวันนี้นะครับผมสถิติในครั้งนี้ก็ถือว่าดีกว่าปีปีที่แล้วนะครับก็ด้วยบรรยากาศด้วยอากาศแล้วก็ด้วยเอ่อประชาชนนะครับเอ่อพี่น้องของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้ออกมาเชียร์รู้สึกว่าตื่นเต้นรู้สึกว่าเอ่อทำให้นักกีฬาเอ่อทำให้นักกีฬาวิ่งได้ดีขึ้นนะครับผมครับ
ด้านผลฮาฟมาราธอนนะคะอันดับที่หนึ่งเป็นของเจมส์คารันจาอีกหนึ่งปอดเหล็กชาวเคนยานะคะทำเวลาได้ หนึ่งชั่วโมง ห้านาที สองวินาทีค่ะแล้วก็ทำลายสถิติกลุ่มอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีด้วยส่วนบิ๊กณัฐวุฒิอินนุ่มนะคะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สามแต่ว่าเป็นแชมป์ของคนไทยเวลา หนึ่งชั่วโมง หกนาที ห้าวินาทีทำลายสถิติในกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะขณะที่ออนอนงวงศรคว้าแชมป์ประเภทหญิงทำเวลาได้ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดนาที ยี่สิบเจ็ด วินาทีและอันดับที่สองเป็นอรนุชเอี่ยมเทศนะคะแพ้แชมป์ไปเพียงแค่ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ